ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รักตอนที่ 17 กางเกงยาวเกินไป ชุดฝึกทหารมีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันมีกางเกงสีเขียวทหารเสื้อแขนสั้นลายพรางพร้อมเสื้อคลุมลายทหารสีฟ้าครามอีกหนึ่งตัว ชุยหังไม่อยากได้หมวกเบเรสีเขียวทหารอันนี้มากที่สุดลองจินตนาการภาพทุกคนยืนสวมหมวกสีเขียวหนึ่งกันเต็มสนามกีฬาภาพนั้นช่างเป็นอะไรที่รุนแรงเสียจริงๆเลย เขาเอาหมวกยัดเก็บเอาไว้ในถุงแล้วเดินกลับหอพักพร้อมกับทุกคน หลังจากที่ได้เสื้อผ้ามาแล้วสิ่งที่จะทำต่อก็ง่ายแล้วนั่นก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายรูปกัน แถบห้องพักของเขาหลายห้องต่างก็ส่งเสียงครึกครื้นซึ่งทุกคนน่าจะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังจากชุยหังเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วมีเพียงสิ่งเดียวที่รู้สึกได้คือขากางเกงมันยาวเกินไป อีกอย่างเป้ากางเกงก็อยู่ต่ำมากด้วย ถ้าหากออกแรงดึงกางเกงขึ้นสูงกว่านี้เอวกางเกงมันก็จะเลื่อนขึ้นมาคลุมท้องเขาจนมิดแน่ ถ้ารู้เร็วกว่านี้คงพูดโกหกเรื่องส่วนสูงของตัวเองหรอกตัวเองสูง168มาใส่กางเกงของคนสูง171แบบนี้อันที่จริงมันก็ต่างกันพอสมควรอยู่ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้พูดอะไรก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน เหล่าต้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วทำอะไรต่ออะทั้งเฉิงถาม เจ้าหลินหยิบหมวกขึ้นสวมไว้บนหัวอย่างถูกระเบียบซึ่งมันดึงดูดสายตาประหลาดๆของชุยหังให้มองพลางพูดว่าตอนบ่ายสองพวกเราต้องลงไปรวมตัวที่สนามกีฬา ไปทำไมชุยหังถาม กิจกรรมประชุมพบปะผู้คุมฝึกสอนให้พวกเราได้เจอหน้าผู้คุมฝึกสอนก่อนไง ทำไมเร็วจังวังเฉียงรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ทันได้ทำความคุ้นเคยกับชีวิตสบายๆที่นี่เลยแต่ต้องเริ่มฝึกทหารซะแล้วถึงกับมึนไปเลย ด้านชุยหังเองก็คิดไม่ถึงว่าจะเร็วขนาดนี้เดิมคิดว่ายังพอมีเวลาอีกวันสองวันถึงจะเริ่มการประชุมคิดไม่ถึงเลยจริงๆดูเหมือนว่ามันไม่มีเวลานี้ให้พวกเขาตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำรีบเริ่มฝึกจะได้รีบๆจบไปไงไม่อย่างนั้นจะต้องยืดเวลาไปถึงเมื่อไหร่เจ้าหลินพูด ชุยหังตบไหล่เขาเบาๆก่อนจะพูดว่าเหล่าต้าพี่ก็มีท่าทีของความเป็นพี่ใหญ่อยู่จริงๆนะเนี่ยช่างแตกต่างจริงๆเลยนะ เชรดเหลาอู่ นายระวังนะเขาว่าคนที่เพิ่งเข้ามารับงานใหม่มักไฟแรงเดี๋ยวฉันจะได้เผานายก่อนคนแรก ลืมมันไปซะเถอะเหล่าต้าผมว่าพี่ดูแลหมวกเขียวบนหัวพี่ให้ดีๆเถอะชุยหังพูดจบแล้วก็รีบหามุมหลบทันที แต่ด้านเจ้าหลินกลับพูดอย่างไม่แคร์อะไรว่ายังไงซะทุกคนก็ต้องใส่อยู่ดีฉันจะคอยดูว่าถึงตอนนั้นพวกนายจะใส่ไม่ใส่ หลังพูดจบก็หันไปส่องกระจกเล็กๆที่อยู่ตรงข้างหัวเตียงของตัวเองแล้วจัดการคอเสื้อให้เป็นระเบียบ จากนั้นจัดเน็กไทสีเขียวเข้มให้เข้าที่แล้วจัดระเบียบหมวกบนหัวอีกรอบ มหาลัยนี้ก็ถ้าจะบ้าทำไมแค่ฝึกทหารต้องสวมหมวกเขียวด้วย แบบนี้มันก็เหมือนแอบแช่งกันไม่ใช่หรอถ้าเกิดมีแฟนก็คงต้องเลิกกับแฟนอะไรแบบนั้นหรอทั้งเฉิงพูด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาชุยหังถึงกับต้องใจกระตุกอย่างแรงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นึกถึงหลิวเฮ่อที่อยู่เมืองบ้านเกิดของตัวเองหลังจากวันนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรกับเขาอีกเลย บางทีอาจเป็นเพราะระยะห่างทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนเปลี่ยนเป็นจืดจางว่างเปล่าไปแล้วจริงๆสินะ ยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนเป็นความสัมพันธ์แบบเพลโตนิก แบบรักบริสุทธิ์สองมาเป็นเวลานานด้วยแล้วหลายคนต่างบอกว่าในวงการนี้หากไม่มีการผูกมัดทางเพศมันก็ยากที่จะมั่นคง แล้วอูเป็นอะไรไปคิดถึงแฟนสาวหรอ ทั้งเฉิงเหลือบเห็นสีหน้าของชุยหังที่ดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่จึงถามขึ้น ชุยหังส่ายหน้าไปมาและตอบ แฟนที่ไหนกันเล่าขนาดตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้เลย จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ว่ากันว่าคนตรงเป่ยมักจะมีความรักเร็วไม่ใช่หรอ ทั้งเฉิงทำท่าทางเหมือนไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ที่นายรู้มีแต่เรื่องที่ได้ยินมา อันที่จริงเด็กตรงเป่ยส่วนใหญ่ต่างก็เป็นเด็กไร้เดียงสาเหมือนฉันทั้งนั้นแหละ ชุยหังพูด งั้นช่างมันเถอะอย่างนายยังเรียกไร้เดียงสาหรอ จากที่ฉันดูในห้องเราก็มีแต่นายนั่นแหละที่ดูไม่ไร้เดียงสานะ ถังเฉิงพูดเยาะเขา ชุยหังพูดต่อ พี่สีพูดแบบนี้นับว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงนะ ฉันจะไปหาทนายของฉันมาฟ้องร้องนายระวังฉันจะร้องค่าเสียหายจากนาย ฉันจะขู่กรรโชกจนแม้แต่กางเกงในก็ไม่มีเหลือให้ใส่เลยนะนายเชื่อไม่เชื่อ 1. สวมหมวกเขียวมีความหมายแฝงในสำนวนจีนแปลอีกความหมายคือการถูกสวมเขา 2. รักบริสุทธิ์หรือ Platonic Love กล่าวถึงความรักที่ไม่มีเรื่องทางเพศมาเกี่ยวข้องนอกจากนี้ยังกล่าวถึงความสัมพันธ์ทั้งบุคคลที่อายุต่างกันและบุคคลที่เพศต่างกันหรือเพศเดียวกัน นายตัวร้ายที่รักตอนที่ 18 หัวหน้าห้อง พวกเขาพูดคุยหัวเราะกันอยู่พักใหญ่เพราะเรื่องการฝึกทหารนั้นนับว่าเป็นอะไรที่ทุกคนตั้งตารอ ดังนั้นจึงไม่มีใครนอนกลางวันเลยสักคน ห้องพักอื่นๆก็น่าจะไม่ต่างกันตลอดทั้งช่วงเที่ยงนี้ห้องพักเหล่าชายหนุ่มต่างก็เสียงดังคึกคักไปด้วยเสียงหัวเราะพูดคุยกัน ห้องน้ำก็คงมีคนเข้าออกไปอาบน้ำไม่หยุดหย่อนเพราะมีเสียงน้ำไหลดังอยู่ตลอดเวลาในช่วงเวลาสนุกสนานครื้นเครงแบบนี้ชุยหังจึงพยายามห้ามไม่ให้ตัวเองคิดถึงเรื่องหลิวเฮ่อขึ้นมาอีก ในที่สุดเวลานัดหมายก็มาถึงพวกเขาทุกคนต่างก็แต่งกายเต็มยศด้วยเสื้อผ้าที่เพิ่งจะไปรับมาก่อนหน้านี้ไม่นาน บ่ายวันนี้ยังไม่ร้อนมากนัก อีกอย่างยังไม่ถึงเวลาฝึกทหารเลยด้วยแค่เป็นการประชุมพบปะเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงเลือกใส่ชุดแขนยาวลายพรางสีฟ้าคราม ไม่ว่าพวกเขาจะคัดค้านต่อต้านแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ยังต้องเอาหมวกสีเขียวอือใบนั้นขึ้นวางบนศีรษะของตัวเองอยู่ดี น่าเกลียดชะมัดทำไมหมวกนี่มันถึงได้น่าเกลียดอะไรขนาดนี้นะ ชุยหังพูดกับกระจกที่ส่องอยู่ เจ้าหลินกลับพูดขึ้นว่า อย่าพูดอะไรมั่วซั่วนะ อีกเดี๋ยวถ้าเจอครูฝึกเข้าแล้วนายยังพูดแบบนี้ล่ะก็ตอนนั้นได้เจอกับหายนะแน่ หนักขนาดนั้นเลยครูฝึกไม่ได้กินคนสักหน่อยวังเฉียงพูด ตอนมัธยมพวกนายไม่ได้ฝึกทหารมาก่อนหรือไงเจ้าหลินถาม ฝึกสิแต่ว่าก็แค่ให้ทำท่าทางนั่นนี่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายคราวนี้คนที่พูดคือวังเจิ้นเฉียง ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มค่อยๆเข้าร่วมวงสนทนาแล้ว เจ้าหลินพูดฉันได้ยินว่าการฝึกทหารของมหาลัยเป็นอะไรที่เคร่งครัดมากๆยิ่งสาขาวิชากึ่งการทหารแบบพวกเราแล้วเนี่ยต่างก็เชิญทีมทหารประจำการมาฝึกให้พวกเราเลยนะ อีกอย่างเนื้อหาการฝึกฝนแค่พวกนายได้ยินชื่อก็ต้องกลัวตัวสั่นไปเลยล่ะ มีอะไรต้องกลัวกันก็แค่ฝึกหรือพวกเขาจะสั่งให้เราวิ่งมาราธอนหรือยังไงชุยหังว่า คนจากห้องพักอื่นๆก็ค่อยๆทยอยตามกันมาแล้วเหมือนกัน ก่อนจะมีคนพูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าจะต้องเตรียมกระดาษเอาไว้3แผ่นนะตรงรักแร้ใส่ไว้ข้างละแผ่น จากนั้นวางไว้ตรงกลางหัวเข่าอีกแผ่นถ้าเกิดทำมันตกก็โดนตีแน่ คนที่เพิ่งพูดขึ้นมีสำเนียงตรงเป่ยอยู่ด้วยแต่ว่ามันดูไม่เหมือนกับของชุยหัง ชุยหังหันกลับไปก็เห็นเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่งกำยำคนหนึ่งร่างกายสูงใหญ่สีผิวออกจะคล้ำแทนหน่อยๆเดินตามอยู่ด้านหลังของเขาด้านข้างยังมีเพื่อนนักเรียนจำนวนไม่น้อยที่แต่งตัวเหมือนกันกับเขา หวัดดีหัวหน้าห้องเจ้าหลินพูดขึ้น ชุยหังถึงกับตะลึงไปหัวหน้าห้องนักศึกษายังไม่ทันได้พบปะเจอหน้ากันเลยแต่ทำไมถึงได้เลือกหัวหน้าห้องเรียบร้อยแล้วล่ะ อย่าเรียกแบบนั้นมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็แค่เป็นตัวแทนเท่านั้น หลังจากจบการฝึกทหารก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครต่อแล้วคนคนนั้นพูด นายชื่ออะไรชุยหังถามต่อ คนคนนั้นได้ฟังสำเนียงของชุยหังก็รู้สึกเป็นกันเองจึงพูดตอบฉันชื่อโจเฉวียน นายก็เป็นคนตรงเป่ยหรอ นายก็เหมือนกันสินะมาร้องให้หน่อยสิชุยหังว่า ร้องให้ร้องทำไมโจเฉวียนถามอย่างงงงวย ชุยหังอธิบายต่อ คนบ้านเดียวกัน พบพลันน้ำตาคลอไงเล่า นายนี่ตลกดีนะ ฉันเกือบคิดตามไม่ทันนะเนี่ยโจเฉวียนพูดยิ้มยิ้ม จริงสิที่นายพูดเมื่อกี้จริงหรือเปล่า ครูฝึกพวกนั้นชอบตีคนขนาดนั้นเลยชุยหังถาม โจเฉวียนตอบก็แล้วแต่คนนะถ้าหากเป็นผู้หญิงก็อาจจะไม่แต่ว่าภาควิชาของพวกเราเป็นผู้ชายทั้งหมดดังนั้นนายก็ต้องอวยพรให้ตัวเองแล้วล่ะนะ ชุยหังถอนหายใจออกมาและพูดต่อเฮ้อผู้ชายเหตุใดต้องทำร้ายผู้ชายด้วยกันเองด้วยนะ ปากแบบนายนี่นะ ฉันเดาว่าครูฝึกจะต้องจัดการนายเป็นคนแรกแน่นอน คนอื่นกระดาษ3แผ่น แต่นายต้องเอาไปเลย4แผ่นและแผ่นสุดท้ายต้องคาบไว้ที่ปากด้วยโจเฉวียนพูด ชุยหังพูดต่อนั่นมันก็ไม่แน่นะบางทีครูฝึกอาจจะเห็นความน่ารักของฉันจนห้ามใจลงโทษฉันไม่ลงเลยก็ได้นะ